ครับนี่แหละครับเป็นชุดโชว์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐินนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มปีสี่เจ็ดเนื้อเงินนะฮะอันนี้บล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำสังเกต ตรงสันจมูกจะมีเส้นฮะและส่วนแขนด้านขวามือนะครับ บริเวณแขนเนื้อแขนจะเต็มนะถ้าเป็นบล็อกทั่วไปก็แขนจะเป็นแบบไม่เต็มนะมีรอยขูดนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับปีสามเก้านี่เนื้ออัลปาก้าหายากที่สุดนะครับ จำนวนสร้างสามร้อยนะครับสามร้อยองค์นะครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็จะพามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเป็นชุดโชว์นะครับสิบห้าองค์นะครับ เป็นสร้อยยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปกันนะครับว่า แต่ละรุ่น มีอะไรบ้างนะครับไปชมในคลิปกันนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ไปชมในคลิปกันเลยนะครับ ครับนี่แหละครับเป็นชุดโชว์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐินนะครับก็จะมีเหรียญนะครับ เนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับแต่ละรุ่นแล้วก็จะมีรูปเหมือนปั๊มรูปหล่อนะครับ แต่ละรุ่นนะครับซึ่ง เนื้อเงินหน้ากากทองคำก็จะมีเหรียญปาดตาลนะครับ ก็จะมีเหรียญปาดตาลองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับเหรียญปาดตาลนะออกปีห้าเจ็ดนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญ อายุวัฒนมงคลแปดสิบสามปีนะครับหรือเหรียญโล่นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น เหรียญชนะจนนะครับเนื้อเงินนะครับไตรมาสห้าหกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่าง อายุวัฒนมงคลเก้าสิบปีนะครับออกปีหกสิบนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี เหรียญมนต์มหาการนะครับมนต์มหาการ เนื้อเงินนะครับนี่นะครับไตรมาสห้าเก้า และอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกกฐินปีห้าสองนะครับออกปีห้าสอง และนี่ก็จะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบสองปีนะครับออกปีห้าสองนะครับ ในส่วนของรูปหล่อ เอารูปเหมือนก่อนรูปเหมือน ไตรมาสห้าสามนะครับหรือเข่ากว้างครับอันนี้เนื้อเงินนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น ไตรมาสนะครับเป็นนั่งเสือนะครับรูปหล่อลอยองค์ฮะ ห้าสองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อ รุ่นฉลองอุโบสถนะครับปีสี่เก้า ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อปีสี่สี่นะครับเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นพระยอดธงนะครับ เนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มปีสี่เจ็ดเนื้อเงินนะฮะอันนี้บล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำสังเกต ตรงสันจมูกจะมีเส้นฮะและส่วนแขนด้านขวามือนะครับ บริเวณแขนเนื้อแขนจะเต็มนะถ้าเป็นบล็อกทั่วไปก็แขนจะเป็นแบบไม่เต็มนะมีรอยขูดนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับปีสามเก้านี่เนื้ออัลปาก้าหายากที่สุดนะครับ จำนวนสร้างสามร้อยนะครับสามร้อยองค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มกฐินห้าสิบนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นชุดโชว์นะครับชุดโชว์สิบห้าองค์นะครับ ก็ มีอีกหลายชุดนะครับเดี๋ยวจะเอามาลงใน YouTube เพื่อให้ ศิษยานุศิษย์ใหม่ๆได้ชมนะครับซึ่งบางอย่างก็หายากนะครับอันนี้ก็เป็นชุดโชว์นะครับไม่ได้ มาเปิดให้บูชานะครับก็จะมีรุ่นอื่นเปิดให้บูชาสามารถมาชมได้ที่ ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ ก็สามารถมาชมได้นะครับหรือจะติดต่อเบอร์โทรที่ให้ ด้านล่างลิงก์นี้นะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถติดต่อมาขอชมได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ